สมชายสวมแว่นตาหนาเตอะ ในมือถือหลอดไฟเก่า ข้าวของกองสุมระเกะระกะทั่วร้าน ของเก่าลุงบุญ กลิ่นฝุ่นลอยอบอวน นี่มันอะไรกันนะ จู่ๆ สายตาเขาก็ไปสะดุดกับกรอบกระจกทองเหลืองบุบสลายที่ซ่อนอยู่ใต้พรมหนา ดูเก่าแก่แต่มีมนต์ขลัง เมื่อเขาสะพายกระจกนั่นกลับบ้าน และเช็ดฝุ่นออกให้ใสปิ๊ง ภาพที่สะท้อนกลับไม่ใช่เงาของเขา แต่เป็นเปลวเพลิงสีแดงฉาน ลามเลียตึกสูงระฟ้าของกรุงเทพที่เขาคุ้นเคย นี่มันเมืองของฉัน เขาแทบสำลักน้ำลาย ดวงตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นผู้คนวิ่งหนีตายอย่างอลหม่าน เสียงไซเรนดังระงม ไม่จริงน่า ทันใดนั้น เงาร่างสูงใหญ่ คลุมหน้าด้วยผ้าสีดำ ก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาในกระจก ใครน่ะ ชายชุดดำตะปบกระจก เขาเห็นใบหน้าเหี้ยมเกรียม สันกรามชัดเจน ส่งกระจกมาเสียดีๆ สมชายคว้ากระจกไว้แน่น ไม่มีวัน เขาคว้าไม้กวาดเก่ามาเป็นอาวุธ วิ่งหนีออกไปนอกร้าน หวังจะไปแจ้งตำรวจ แต่แล้วก็พบว่ารถตำรวจสองคันก็ถูกไฟเผาไหม้ไปแล้ว ตายจริง เขามองกระจกอีกครั้ง เห็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีขาวกำลังชี้มาที่เขา คุณต้องหยุดยั้งมัน เธอพูดเสียงแหบพร่า แต่ฉันจะหยุดมันได้อย่างไร สมชายถาม แต่ภาพก็ตัดไป เขาเหลือบมองไปรอบๆ เห็นเด็กน้อยกำลังเล่นตุ๊กตาหมีเก่าๆ นี่มันเรื่องจริงแน่ๆ ทันใดนั้น ประตูร้านก็ถูกกระแทกอย่างแรง